สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2565 นะพี่น้อง ประมาณเที่ยงนี่พี่น้อง ผมขัดบ่อเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาอาหารให้เขากินแล้วนะครับ เริ่มให้เขากินอาหารแล้ว กินดีๆ พี่น้อง กุบกับกุบกับอยู่นะครับ อาหารนี่มียาเด้พี่น้อง ใส่ยานะครับ ยาฟอก 5,000 นี่แหละนี่ นี่อาหารเขา บ่ทันให้กินหลายนะ ให้กินน้อยๆ ให้เขาลองกินเบิ่งก่อนนะครับ กินอาหารนะ ล้างบ่อให้เขาสะอาดดีๆ เขาถืกกินน้ำใหม่แล้วเอาอาหารเขากินนะครับ ตอนนี้เที่ยง เที่ยงนี่ ให้กินยามเที่ยงนี่แหละนะครับ เขาจะค่อยกินดีนะครับ แดดมันร้อนนะครับ นี่ ได้ยินเสียงฮ้อง เขาฮ้องบ่พี่น้อง อบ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  แสดงว่าใกล้สิใช้งานได้เด้อพี่น้อง นี่ เอายาผสมอาหาร คลุกอาหารให้เขาดีๆ นะครับ ให้เขากินดีๆ นะครับ เพราะว่าขาเขาสีแดงอยู่นะครับ ให้เขาแก้โรคเขาสัก 3 มื้อนะครับ 3 มื้อก็เซาดอก เพราะบ่อน้ำมันสะอาดดีนะครับ นี่ก็มีแต่ปูนขาวนะ ปูนขาวฆ่าเชื้ออีกแล้วนะครับ มันก็ลงไข่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวสิสั่งอันยาบำรุงไข่มาให้เขาอยู่นะครับ มื้ออื่น มื้อฮือสิเข้าขอนแก่น สิไปทำงาน สิไปเข้าเวร สิไปซื้อยาบำรุงไข่มาให้เขากินอยู่พี่น้อง ว่านี่ลืมนะครับ ตัวผู้ก็มีได้อยู่นี่ ว่ามันมีแต่ตัวแม่ ว่าแม่นตัวผู้ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ฮ้อง พู้นล่ะ ตัวผู้ตัวบักใหญ่เลย ตัวผู้ก็ตัวใหญ่ ตัวเมียก็ตัวใหญ่นะพี่น้อง มันก็ตัวใหญ่ มันก็ลดล้านกันดอกว่า ใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ให้เขากินพอมีแฮงซะก่อนนะครับ โอ๊ย หมดแล้วแม่พี่น้อง หมดเลย เดี๋ยวมาให้เขากินอีกอยู่ <laughs> อิ่มๆ เลยนะครับ ให้เขาไปหยามนะครับ พูดนะ กรุบออก กรุบออกนะครับ ไปเบิ่งตัวผู้ ไปเบิ่งตัวผู้พี่น้อง เขากินหมดบ่ ให้พอซิมเบิ่งเดี๋ยวเขากินให้หลาย เอ้า ตัวผู้ก็หมดคือกันตัวนี้พี่น้อง เกลี้ยงลิ้นเลยนี่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ เขาเริ่มกินเหยื่อแล้ว เดี๋ยวไม่ให้เขากินอีกอยู่นะครับ มันหน่อยว่า นี่สิให้ซ้ำ โอ้ ซ้ำนี่แหละเนาะ มันรู้ต้องให้เพิ่มอีก <laughs> ให้กินหลายๆ เดี๋ยวเขาบ่กินมันสิเหลือ เสียดายของนะครับ หมู่นี้กินบ่นี่ หมู่นี้ก็กินดีคือกันตัวนี้ เยี่ยนลิ้นแหละนะครับ ขัดบ่อคือกันเด้พี่น้อง ขัดบ่อก็เอานี่ นี่มันเหลืออยู่เลย นี่เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่นี่ เอาน้ำใส่หลายๆ กันนะครับ น้ำใส่หลายมันเต็มบ่อกัน มันค่อยเห็นอาหารนะครับ อาหารก็สิพุ่งลงไป เขาสิกัดก๊อบเลยนะครับ น้ำใส่หน่อยโพด ด็อกเตอร์ เห็นบ่พี่น้อง อาหารขยับนี่เขากินดีดีนะครับ อาหารลอยน้ำเขาจะกินดีเด้ เห็นบ่พี่น้อง อาหารขยับเขาก๊อบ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 เลย เพราะเขาสัญชาตญาณของเขานะครับ กบนี่เขากินอาหารที่มีชีวิตบ่ล่ะ เขาก็คิดว่ามีชีวิตเขากัดเลยนะ แล้วเปิดน้ำค่อยๆ กัน เพราะมันแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะน้ำขยับ เพราะอาหารเม็ดขยับนะครับ มาโรยเขาอีกกันนะพี่น้อง มันขยับให้เขาอยู่กันนะครับ หมูเหลืออยู่ <laughs> โรยยังไงกัน นั่นถือตัวละเม็ด ถือตัวละเม็ดพอ ตัวเม็ด 2 เม็ดนะครับ หลายบ่ทันได้ เดี๋ยวเขาสิบ่กิน เดี๋ยวสิบ่หมดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ต้องใส่ใจกบจักหน่อยเด้อมื้อนี้ พอละศักราชใหม่แล้วนะครับ ใกล้สิได้คลอดแล้วเด้นะครับ ต้องใส่ใจเขาเด้อบัดนี้ ตะกี้เดี๋ยวปล่อยเขาเล่นอยู่นะครับ <laughs> มันต้องอาหารต้องให้อิ่มหนำสำราญทุกมื้อนะครับ อาหารขาดบ่ได้ ก็ยาเร่งไข่มาให้เขานะครับ คงสิโอเคนะครับ ผมว่า เพียหมูเพีย หมูแม่พันธุ์ แม่พันธุ์มหัศจรรย์ หาวดีดีพี่น้องมึง กุบกับกุบกับดีเลย เอา พอแล้วครับ เพิ่นเขากินเนี่ยพี่น้อง เพิ่นเขาเสียบอาหาร เสียบอาหารดีๆ กบกบเลย เบิ่งดีเด้อ เบิ่งกบกินอาหารพี่น้อง เสียที่มันหน่อยโพดนะครับ แต่ประมาณ 200 กว่าตัว พอดีแล้ววะ เดี๋ยวมาใส่อีก สิหาใส่จัก 200 นำเอฟซีมีอยู่ สั่งเอฟซีไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมา บ่อพ่อแม่พันธุ์ดำเหมือนกันนี่นะครับ ทั้งพยัคฆ์นะครับ สั่งไว้แล้วนะครับ มาเพิ่ม บ่อเอฟซีนะ ของพี่น้อง ของพี่น้องกันนี่นะครับ ฝากคนไว้ปีกายนี่ครับ <laughs> ฝากคนเลี้ยงไว้ปีกายนี่ ปีนี้ยังสิเปียวนะครับ เครื่องฝากปลูกเขานะครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับสไครบ์ด้วยครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพิ่นว่า สวัสดีครับ